สวัสดีค่ะหน้าหนาวลมแรงแบบนี้นะคะวันนี้พี่อ้อมก็จะมาพาทำว่าวใบไม้นะคะเดี๋ยวเราไปเก็บใบไม้กันก่อนค่ะนี่ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่นาของพี่อ้อมนะคะตอนนี้บรรยากาศก็เย็นน่าอยู่มากเลยนี่ค่ะ มาถึงต้นไม้แล้วนะคะพี่อ้อมก็ทำการเก็บใบไม้มาแบบนี้เลยให้เลือกเฉพาะใบที่มีความสมบูรณ์แบบนี้นะคะก็คือไม่มีรูแล้วก็ใบเรียบแบบนี้เลย นี่นะคะเมื่อเราได้ใบไม้ที่สมบูรณ์แบบแบบนี้นะคะนี่ค่ะให้ได้ลักษณะนี้เลยเราก็ทำการเจาะรู2จุดแบบนี้นะคะด้านบน2จุดแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วเราก็ทำการเจาะที่ด้านล่างอีก2จุดแบบนี้เลย นี่นะคะเจาะ2จุดแบบนี้เลยเมื่อเราได้รูแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาค่ะเราก็จะใช้ด้ายหรือว่าใช้เชือกก็ได้นะคะทำการมัดไปตรงจุดที่เราเจาะไว้เลย แบบนี้นะคะแบบนี้เลย น้องๆมัดตามพี่อ้อมไปเลยนะคะ มัดให้แน่นเลยและใบไม้ที่ใช้นะคะพี่อ้อมแนะนำให้เป็นใบที่แห้งแล้วนะคะซึ่งจะมีน้ำหนักเบาค่ะทำให้ว่าวของเรานะคะลอยติดลมดีมากเลยค่ะถ้าเราใช้เป็นใบสดนะคะว่าวก็จะมีน้ำหนักมากนะคะทำให้ลอยไม่ค่อยดีนะคะ นี่ค่ะมัดให้แน่นเลยและว่าวก็เป็นของเล่นสนุกๆในช่วงหน้าหนาวลมแรงๆแบบนี้นะคะว่าวใบไม้นะคะเราก็ทำเองโดยไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยนะคะก็จะเป็นของเล่นสนุกๆค่ะ นี่นะคะและวิธีการทำก็ไม่ยากเลยค่ะ นี่ค่ะเราก็ทำการมัดให้แน่นเลยตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะทำการตั้งเขาว่าวนะคะ วันนี้พี่อ้อมก็จะใช้เป็นด้ายเย็บผ้าค่ะเพราะว่าใบไม้ค่อนข้างจะมีน้ำหนักเบานะคะ นี่ค่ะเมื่อมัดเสร็จเรียบร้อยทั้ง2จุดนะคะต่อมาเราก็จะทำการตั้งเขาว่าวเลยตัวนี้ก็จะเป็นวิธีการตั้งเขาว่าวนะคะจับด้ายมารวมกันตรงจุดกึ่งกลางค่ะแล้วดึงขึ้นมาด้านบนแบบนี้เลย นี่นะคะแล้วก็ทำการม้วนด้ายเลยค่ะ ซึ่งวิธีการดึงนะคะเราจะปล่อยด้ายที่อยู่ด้านล่างนะคะส่วนด้ายที่อยู่ด้านบนเราก็จะจับให้แน่นเลยนะคะนี่ค่ะ แค่นี้นะคะเราก็ทำการตั้งเขาว่าวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะต่อมาค่ะเราทำการต่อหางนะคะโดยการเจาะรูเข้าไปตรงนี้เลย เจาะรูด้านล่างตรงนี้นะคะแค่1จุดค่ะวันนี้พี่ออมก็จะใช้เป็นถุงพลาสติกนะคะฉีกให้เป็นเส้นเล็กๆค่ะแล้วก็นำมาต่อกันให้ได้ยาวๆแบบนี้เลย แล้วก็ทำการมัดเข้าไปได้เลยนะคะนี่ค่ะถ้าคุณผู้ชมหรือว่าน้องๆมีถุงพลาสติกที่มีสีสันสดใสนะคะก็จะเพิ่มความสวยงามของว่าวเข้าไปอีกค่ะ นี่นะคะเราก็ทำการมัดให้แน่นเลย นี่นะคะเมื่อมัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะว่าวใบไม้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะสวยงามมากเลย ก็จะเป็นของเล่นสนุกๆในช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะคะน้องๆก็ลองนำไปทำเล่นดูกันค่ะ